ชาที่ช่วยบำรุงสายตานะคะ อย่างเช่น ชาดาวเรืองและชาขมิ้นชันค่ะ สำหรับชาดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองเรียกได้ว่าเป็นพืชมงคลชนิดหนึ่งตามความเชื่อโบราณเชื่อกันว่า หากเราปลูกไว้ในบ้านจะมีการเกื้อหนุนนำ นำเงินนำทองมาให้เนื่องจากมีสีเหลืองทองค่ะ และนอกจากนี้ดาวเรืองนะคะ ยังสามารถเติบโตได้ง่าย ทนทาน แสดงถึงความมั่นคงค่ะ ซึ่งสารสำคัญนะคะที่เราจะพบอยู่ในดาวเรือง จะมีสองกลุ่มหลักๆค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่ม phenolic compound ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ และสอง สารให้สีในกลุ่มแคโรทีนอยด์ ได้แก่ ลูทีน และซีแทนซินค่ะ ซึ่งสารสองตัวนี้นะคะ จะมีฤทธิ์ในการช่วยปกป้องจอประสาทตาเรา ช่วยปกป้องแสงสีน้ำเงิน และช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ทำให้การทำงานของประสิทธิภาพของตาเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสรรพคุณของดาวเรืองนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ สำหรับข้อควรระมัดระวังในการรับประทานดาวเรือง หนึ่ง ผู้ป่วยโรคตับและโรคไต ไม่ควรทานดอกดาวเรืองไม่ว่าจะรูปแบบใดๆ เนื่องจากร่างกายอาจมีปัญหาในการขับสารของดอกดาวเรืองค่ะ สอง หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร ควรหลีกเลี่ยงการทานดอกดาวเรือง เพราะอาจส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์ได้ค่ะ สอง ชาขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันเรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรไทยในกลุ่มเครื่องเทศ ที่อยู่กับคนไทยมาช้านานค่ะ เราสามารถพบขมิ้นชันนะคะ ในเมนูอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกไก่ ไก่ต้มขมิ้น หรือขนมเบื้องยวนค่ะ สรรพคุณของขมิ้นชัน ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ท้องร่วงท้องเสีย รักษาโรคกระเพาะอาหารอักเสบ และช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยค่ะ ข้อควรระมัดระวังในการใช้ขมิ้นชัน หนึ่ง การใช้ขมิ้นชันเป็นยารักษาโรคกระเพาะ ถ้าใช้ขนาดที่สูงเกินไป จะทำให้เกิดแผลในกระเพาะได้ค่ะ สอง ในคนไข้บางคนอาจมีการแพ้ขมิ้น โดยมีอาการคลื่นไส้ ท้องเสีย ปวดหัว นอนไม่หลับ ควรหยุดการใช้ขมิ้นชันค่ะ สาม ห้ามใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการอุดตันของท่อน้ำดี เช่นนิ่วในถุงน้ำดี และห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ สี่ ควรระมัดระวังในการใช้ร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด เนื่องจากอาจเสริมฤทธิ์กัน จะทำให้เลือดแข็งตัวช้า และเลือดไหลหยุดยากค่ะ